พร้อมกันหรือยังครับสำหรับเทศกาลใหม่ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้สำหรับเกม Monster Hunter Wilds ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีชื่อว่า Blossomdance นั่นเองครับ อย่างที่เห็นเลยมันจะเป็นธีมแบบสีชมพูสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นดอกไม้ซากุระเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจะมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เนี่ยผมพาไปดูกันนะ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเทศกาล Blossomdance ก็กำลังจะเปิดให้เราเล่นกันแล้วนะครับทุกคน ในที่นี้นะครับสายแฟชั่นอย่างผมเนี่ยก็ต้องมองหาที่ชุดเป็นอันดับแรกเลยล่ะ อย่างที่เห็นเผินๆนะครับเราอาจจะดูแล้วมันเหมือนจะเป็นแค่ชุดเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะ มันมีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนั่นเอง จะมีชุดที่เป็น Butterfly ครับซึ่งอาจจะต้องไปหาตั๋วในการมา craft เนาะแล้วก็จะมีชุดเทศกาลอย่างเจ้าตัว Blossom เองด้วยนะ ในที่นี้นะครับทั้ง สอง ชุดเนี่ยผมก็ชอบทั้งคู่เลยนั่นแหละ ถึงแม้ว่า main หลักสีที่ผมชอบจะไม่ใช่สีชมพูก็ตาม แต่ว่าพูดตามตรงแล้วเนี่ยชุดของเขาก็น่าใช้อย่างมากเลยนั่นแหละครับ มาถึงอย่างต่อมากันบ้างนะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็ผมมองว่ามันจะเป็นเป็นของรางวัลในช่วงเทศกาลเมื่อคุณ login อะนะ คิดว่าทุกคนน่าจะได้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าแค่เรา login ก็ได้หรือว่าเราไปรับแบบตัวส่วนเสริม ดี แอล ซี ฟรีที่อยู่ใน Steam อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้รับเนี่ยมันจะมีการตกแต่งของเจ้านก Secret ซึ่งเอาตามตรงผมว่าถ้าอันนี้เขาแจกฟรีอะน่าสนใจนะ เพราะว่ามันสวยนะเว้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีพวก pendant ก็คือที่ห้อยอาวุธอะเนาะก็จะมีอันใหม่มาด้วย ผมก็รอดูอยู่เหมือนกันครับว่าจะได้เป็นหน้าตาแบบไหน จะมีท่าทางต่างๆ มี บี จี เอ็ม track แล้วก็การตกแต่งแคมป์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีลายลวดลายอันใหม่ แล้วก็จะมีที่ตกแต่งแคมป์ที่แบบอยู่ข้างหน้าแคมป์อะครับ ตอนนี้เราจะใช้เป็นแคมป์ไฟแล้วก็เป็นที่นั่งทานอาหารถูกไหม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยน่าจะมีต้นซากุระขึ้นมาแล้วนั่นเอง ผมว่ามันก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ พูดถึงเรื่องที่เป็น Hunter Profile กันบ้างครับ Hunter Profile เนี่ยผมก็รู้สึกว่าดีใจกับเทศกาลที่กำลังเข้ามามากเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน background ใหม่ได้แล้ว หลังจากที่เราใช้ background เดิมๆมามากกว่าประมาณ สอง เดือน ผมว่าก็ถึงเวลาที่เขาจะให้ทั้ง background ให้ทั้งท่า pose ใหม่ แล้วก็มีกรอบชื่อใหม่ แล้วก็มี title ใหม่ ผมรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนที่สายแต่ง Hunter Profile แล้วเนี่ย น่าจะต้องถูกใจกันแน่นอนครับ เอาล่ะครับ เรามาพูดถึงอีเวนท์ที่กำลังจะจัดขึ้นในเทศกาล Blossom กันบ้างเนาะ ในที่นี้นะครับ ในส่วนเทศกาล Blossom เนี่ยจะมีอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องอยู่ทั้งหมด สอง อัน แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีอีเวนต์แบบเข้ามาอีกเยอะมากเลยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีอันไหนที่เกี่ยวข้องกับ Blossom อีกหรือเปล่านะ แต่ว่าทางเว็บไซต์ของ Monster Hunter เนี่ยเขาได้เอาออกมาให้ดูแค่ สอง อันเท่านั้นเอง อันแรกเนี่ยจะเป็นการ craft ชุด Butterfly ครับ ก็คือชุดผีเสื้อนั่นแหละ ส่วนอันต่อมานะครับจะเป็นการ craft แบบในส่วนของแว่นนั่นเองเนาะ และในที่นี้เนี่ยจากทั้งรูปภาพที่เขาโปรโมทแล้วก็วิดีโอที่โปรโมทออกมาเนี่ย เท่าที่เห็นก็คือมันสามารถใส่ให้น้องอัลมาได้นั่นเองครับ สำหรับสายที่แบบชอบสาวแว่นอย่างผมแล้วเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับ ต่อมานะครับใน Grand Hub ของเราเนี่ยจะมีเมนูอาหารใหม่เข้ามานั่นเองเนาะในที่นี้เนี่ยเขาต้องการตั๋ว Special Voucher นั่นเองครับโดยเราเนี่ยจะต้องล็อกอินแล้วก็ต้องเข้าไปเล่นด้วยนะถึงจะได้เจ้าตัวแบบ Special Voucher นี้มานะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ Special Voucher มาแล้วไปทานอาหารที่ Grand Hub เนี่ยมันก็จะปรากฏหน้าต่างการกินอาหารที่แปลกใหม่เปลี่ยนไปนั่นเองทำให้ตัวเราเนี่ยได้กำลังใจในการออกไปล่ามอนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ความชอบส่วนตัวล้วนๆนั่นแหละภาพมันสวยดีครับ เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะครับ Lucky Voucher ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ใบเป็น สอง ใบต่อวันนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปผมไปแล้วเนี่ยคืนนี้เราก็ใช้ตั๋วไป สอง ใบได้เลยครับในการล่ามอนนะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เติมเข้ามาให้เป็น สอง นั่นแหละครับแต่ว่าแต่ว่าผมไม่ชัวร์นะว่าพรุ่งนี้มันเริ่มพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าที่เพิ่มเป็น สอง ใบนะอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะ ส่วนหัวข้อต่อมานะครับเจ้าตัว Limited Bounty ของเราอ่ะหรือก็คือ quest รายสัปดาห์ของเราเนี่ยแหละ ในรอบนี้นะครับอีเวนท์ที่จัดขึ้นที่เป็น Blossom เทศกาลนี้เนี่ยมันจะทำให้เจ้าตัว Bounty ของเราเนี่ยขึ้นแบบทุกๆวันเลยครับเขาจะอัปเดต quest มาให้เราทุกวันเลยถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่ในน้องแมวที่อยู่ที่ base camp นั่นเองครับเมื่อเราไปคุยเนี่ยมันก็จะบอกครับว่าเออมันวันนี้นะอาทิตย์นี้มี quest นี้นะล่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นและเราจะได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดแต่ว่าในที่นี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะอัปเดตทุกวันเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าตัวผมเองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะนั่นก็คือไอเทมที่พ่อค้าที่ร้านค้าครับเขาจะลดราคาตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลยเนาะในช่วงเทศกาล Blossom นะครับก็จะมีการลดราคาในร้านค้าแบบเยอะยิ่งขึ้นเนาะแต่ผมก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์หลักๆนะครับว่าเขาลดอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์เป็นการลดกี่บาทในแต่ไอเทมแต่ละชิ้นเนาะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะได้ใช้ก็คือการซื้อเจ้าตัวเอาไป craft กับดักจับ monster เนี่ยแหละครับ นอกนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อครับตัวผมเองไม่ได้เล่นอาวุธแบบยิงไกลเลยครับไม่ได้เล่นพวกปืนหรือธนูที่จะต้องใช้ลูกกระสุนเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับสำหรับตัวกิจกรรมนี้นั่นเองนะ แล้วก็มาที่หัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่ใช้จ่าย ดี แอล ซี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าจะไปซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มเนี่ยก็จะได้แบบตามรูปภาพด้านล่างเลยก็จะมีทั้งพวกแบบท่าทางต่างๆมีพวกแบบ emotion sticker เนาะและที่สำคัญเนี่ยจะมีชุดของเจ้านกแบบ Secret ของเราด้วย และก็ยังมีชุดของอัลมาอีกด้วยนะ ชุดของอัลมารอบนี้ผมว่าก็สวยดีนะ แบบเป็นชุดธีมแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ ผมว่าถ้าใครเป็นสายสะสมเนี่ยก็ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ ในคลิปนี้ผมก็แวะนำข้อมูลข่าวสารมาบอกเพื่อนๆเพียงเท่านี้นั่นแหละครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังตามอีเวนต์ไม่ทันไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ช่องของผมเนี่ยจะทำอีเวนต์แบบทุกๆอีเวนต์เลยครับ แล้วก็ตัวผมเองก็จะเล่นด้วยเนาะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าเจอกับตัวอะไร แล้วก็ได้ reward เป็นอะไรบ้าง ถ้ามันมีให้ craft ของเนี่ยผมก็จะแนะแนวแนะนำด้วยนะว่าไป craft อะไรยังไงที่ไหนได้ของชิ้นไหน ได้อะไรยังไง ถ้ามาพ่วงเป็น layer ได้เอาไปตกแต่งยังไงผมก็จะบอกให้ครบจบในที่นี้นั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ